Alpha Team, this is H Q. We've confirmed that Wong was telling the truth. There's a fully armed aircraft carrier in open water not far from your location. Satellite imaging indicates they're getting ready to fire missiles on the mainland. It's imperative that you stop them from launching even a single one.
Copy that, H Q.
Resident Evil six.
The bay's just up ahead. Hurry.
Yes, sir. This is making me seasick. You think this tub's gonna last much longer?
I don't want to hang around to find out. Come on.
มาต่อกันที่คริสเรดเฟล มืดตื้อต้องอาศัยไฟฉาย
Damn it. We need three separate passcodes to get this open.
อ้าว
Fantastic. Well, let's go see if we can hunt him down.
ไม่รู้อะเจอละอันนึง
He's dead, which means someone else is here. Anyway, we got the first code. We need three passcodes to open it.
อืม คือ ต้องหาสามอันใช่ไหม เยี่ยม เยี่ยม ทั้งเกมนี่ผมเกลียดไอ้ตัวนี้สุดเลยมั้ง ตายยากตายเย็น โอ้โห ยังแพร่ลูกแพร่หลานออกมาได้อีก สอยจากระยะไกล สอยจากระยะไกล พอมันแยกล่างก็ต้องยิงที่ไส้ โอ้โห หมดแล้วอ่ะ เพียสช่วยอะไรบ้างดิเพียส หรือเพียสช่วยยิงไรเฟิลอยู่ป่ะ อันนี้มีแก๊สอะไรบางอย่างอยู่ เหมือนจะไปไม่ได้ ตายแล้วนะ พ่อทหารสะดุดศพศัตรูด้วยนะพ่อทหาร เออเพียสทำอะไรเพียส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  เรือโคลงเคลง เยี่ยม เยี่ยม
Oh, come on. Give me a break.
ไอ้นี่มันตัวสูงไอ้นี่มันตัวสูง อืมอย่างนี้ดีกว่ามั้ง อย่างนี้ดีกว่ามั้ง แล้วไงต่อ เสียงเพลงก็ระทึก
Finally, let's get out of here.
มีอะไรไหมห้องกว้างๆอย่างนี้มัน น่าสงสัยเหลือเกิน ดูกล้ามแขนพี่คริส ต่อยใครก็หัวหลุดงานนี้ อุ้ยมาไงเนี่ย โอ้โห อือหือ โอ้โหเฮ้ย เฮ้ยโดนจูบปาก โอ้โห อ้าวพี่คริสหน้าโบเลย ไม่รอดสิงานนี้ เราเติมเลือดเป็นสองขีดก็ เอาพี่คริสกลายเป็น กลายเป็นปรสิตตัวใหม่ อันนี้ตายแบบไม่ได้ตั้งใจ ตายแบบไม่ได้ตั้งใจ ดีเหมือนกันนะเลือด จะได้เต็ม
It's locked from the other side.
ล็อกจากอีกด้านหนึ่ง ล็อกจากอีกด้านหนึ่ง เฮ้ย
I'm on it.
อืม โดนอีกแล้ว เอ้ยโอ้โหแข็ง เอ้ย ไม่รอดไม่รอด โอ้โหทีเดียวตายเลยเหรอ โอ้โหแน่นิ่งพี่คริส โอ้โห หัวขาด อือหือ ออกมาเป็นเอเลี่ยนเลย พี่คริส level up นะครับเลเวลเกินเก้าสิบเก้าแล้วจุติใหม่นะฮะกลายเป็นตัวเอเลี่ยนนี้ เฮ้ยอะไรเนี่ยเพิ่งเริ่ม ยังไม่ทันตั้งตัวเลย เอ้ย อย่าให้มันจับได้ใช่ไหมอย่าให้มันจับได้
Only one more to find.
Passcode B
All right, let's open this up, Pierce. You ready?
เหลืออีกอันหนึ่งอ่ะ อันสุดท้ายอ่ะ เฮ้ยเจอง่ายกว่าที่คิดเปล่าวะ เหมือนมันอยู่ใกล้ๆนี่เองอ่ะ เนี่ย อ้าว เสียงเพลงมาอีกแล้ว เสียงเพลงมาอีกแล้ว เพียรเล็งอะไรอะเพียร นี่ไง อย่าให้มันจับได้ ถ้ามันไส้แตกนี่ไม่เป็นไร ไม่โดนมันกรอกปากแล้ว มันชี้ให้ไปทางนี้ฮะดูดิ ใหม่ละเสียงมาอีกละ อ้าวคราวนี้ลงน้ำ มีน้ำนองเล็กน้อย เรือจะพังไม่พังแหล่ คือโชคดีที่เอด้ามาเคลียร์ตรงนี้ให้หมดแล้วนะครับ แต่เราก็เจอศัตรูที่แบบเป็นศัตรูเศษเดนอีกทีนึงอะ จากพวกซากศพของมัน มีอะไรห้อยอยู่บนนั้นเนี่ย นี่ไงพวกเศษเดนพวกนี้ไง
Okay, we got them all. Let's get back.
ได้ครบละรีบไปกันเถอะ มาอีกแล้วเสียง เสียงเพลงชวนหลอนจริง เลี้ยวขวา เจอ เลี้ยวซ้าย ไปตรงนั้น ตรงไป มีอะไรแหมะลงมามีอะไรเอ้า เดี๋ยวโยกก่อน อืมอืมอืม มือมือมือ โอ้ยเอ้ย มันต้องอย่างนี้อ๋อไม่โดนมันต้องอย่างนี้ กระสุนเต็มอีกพี่น้อง โอ้ทำไงกับกระสุนเต็มยิงทิ้งสิบสองนัด หรือยา สองโอเคน่าจะครบ อ้าวเกินไปหนึ่งนัด อ๋อ
Come on. Right behind you.
ไม่รู้ว่ามัน มันเปิดแล้ว เต็มอีกแล้วกระสุน ช่างมัน ไหม พอตอนกระสุนเต็มก็เต็มจริงๆไอตอนกระสุนเหลือก็เหลือจริงๆไอขาดก็ขาดจริงไม่ได้แล้วว่ะแม่งเพียบเลยว่ะยอมทิ้งระเบิดไปหมายยังไงเนี่ยมายังไงมายังไงโอ้โหโอ้โหโอ้โหอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าอย่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาโอเค
Roger. Hey. Roger.
เอาตัวอะไรมาเนี่ยเอ้ยยิงมัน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 
I don't have time for you right now.
ก็ไม่ยากอะไรเพราะมันเป็นภาพ slow motion เนี่ยทำไมเสียงเพลงพี่แกเริ่มระทึกล่ะนั่นแน่
Let's get it fired up.
H Q to Alpha. The aircraft carrier has been located. The carrier is armed with anti-aircraft artillery. Take out those guns, Alpha.
One plane against an entire carrier? Does that even sound possible?
Hey, Piers, how's your aim?
Never better, Captain!
โอ้โหต้องมาขับเครื่องบินรบกันทั้งลำเอ้าเป็นทหารในเกมนี้มันต้องได้ทุกอย่างจริงขับได้ทุกอย่างในในโลกใบนี้ต้องคอยหลบมิสไซล์โอ้ยเดี๋ยวเล่นยังไงพอดีเล่น Ace Combat มาเยอะเว้ย Area ห้าสิบแปด Area แปดสิบแปดก็เล่นมาเว้ยเรื่องขับเครื่องบินไม่ต้องห่วง ทำไรทำไมทำไรทำเฮ้ยคอปเตอร์ หลบคอปเตอร์หน่อย โอ้ยโอ้โหโดนยิง อืม โอ้ มันยิงได้แต่ปืนกลเหรอไม่ส่งไม่สายไม่มีเหรอเครื่องบินลำเนี้ย มันมาอีกแล้ว ทำลายมัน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 อืม อ๋อเพียสจะเป็นคนยิง missile เองเหรอ
Ada said she wanted to bring Raccoon City to the world. There's only one missile that we know of. Come in, H Q. Are there any other vessels in the water?
Negative. Intel says only the carrier.
She could have been made. I wouldn't put it past her.
โอ้ยอะไรนักหนา
All anti-aircraft guns have been destroyed.
อือหื อเรียบร้อย
All right, now we can stop that missile. Find a place to land, Captain.
เวรกรรมแล้ว มันเริ่มนับถอยหลังแล้ว
H Q to Alpha. The missile countdown has already started. Find the control unit and stop the launch.
Roger that, H Q. We're on it.
เอาเพียสลุยภาคสนาม แล้วคริสอะเราเล่นเป็นคริสอ๋อเราต้องคุ้มกันเพียสใช่ไหม เพียสอยู่นั่น
Looks like my path is blocked. Nothing a little pyrotechnics can't take care of.
I've got you covered.
โอเค เพียสกำลังติดตั้งระเบิดเราต้องคุ้มกัน ตายซะตายซะไอ้พวกนี้ ตายยังเฮ้ยมีมีแปลงร่างด้วย อือหือ ไปต่อเลยเพียสที่เหลือป้องกันนี่ ไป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  เอาเราต้องคอยขยับตามเพียสด้วย ลูกที่สองติดตั้ง โอ้โหคราวนี้มี sniper ไหนวะ อืมมันมีถังน้ำมันมันมีถังน้ำมัน มันยิงมาจากไหนอะอ๋อนู่น ลูกที่สอง อะไร โอ้โห
That looks like more trouble than we need.
เรียนกับก็อดซิลล่า
Shit, this fight's about to get dirty.
อืมต้องยิงที่หลังมันเปล่าวะ ที่หน้ามันเฮ้ยยิงหน้ามัน
Hurry it up here! We're running out of time!
เหลวเข้าเพียสเหลวเข้าเพียสถ่วงมันได้ไม่นานเพี้ยน
H Q to Alpha. Missile launch has been aborted.
โอเค
Way to go, Pierce. Now get back to the plane so we can get out of here.
อือ หือ
Roger that.
เวรกรรม
Pierce, get to the crane! I'll pick you up!
มาที่เครนเพียสมาที่เครน
Hey, Captain, the odds are a little uneven down here. A little help?
อะไรวะอยากให้ช่วยอะไรอะมีศัตรูเหรอหรืออะไรรอรับอยู่เนี่ยวิ่งมาเลย
H Q to Alpha. We have an emergency. The missile is preparing to launch.
เอ้า อยู่ๆทำไมmissile
How in the hell?
มาทำงานวะ
Dave, they knew we were trying to stop.
อืม
We're out of time, Alpha. Permission to destroy the missile granted.
Damn it, that thing's in our way!
อืมมันขวางอยู่อะตายซะไอ้ Predator ยักษ์อืม
All right, Pierce, take out those missiles.
เอา missile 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 ล็อกอ้าวไม่ทัน
Roger that.
It's heading for the city!
This is F O S. Is anyone there?
F O S?
Chris Redfield with the B S A A here.
Hold on, I'm patching you through to Agent Leon Kennedy.
What?
Leon! Leon, where are you?
Chris, we're just outside of Tachi. Why?
Get the hell out of there!
Leon! Leon! Are you all right?
Yeah.
Things just got bad. Real bad. Damn it!
Chris, listen to me.
I need you to rescue two hostages from an underwater oil field. Agent Sherry Birkin and Jake Mueller.
He's Albert Wesker's son.
Wesker? Chris, he's got antibodies for the C virus. I got it. On my way. Good, thanks.
Leon, wait. There's something I need to tell you.
Ada Wong is
dead.
Copy. Sherry and Jake need you. Don't let them down.
Resident Evil six.